แล้วที่สำคัญที่สุด สายตาลมหายใจ พอแต่ไปเห็นพระพุทธรูปพอแต่ไปเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆพอแต่เห็นปราสาทหินต่างๆเวลาเราสูดดมสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาปั๊บ มันจะมีความสุข มันจะมีความศรัทธามันจะมีความหลงไหลในศิลปะที่มันยิ่งใหญ่ อันนี้เขาเรียกไว้ว่าจิตมันเป็นกุศล พอจิตมันเป็นกุศลมันก็จะมีความรู้สึกอย่างนี้ แต่ทีนี้เขาบอกว่าจิตที่มันไม่เป็นกุศลเรา มันจะลักษณะยังไง พอแต่มาบวชแล้วสึกออกไป พอแต่มาช่วยตีหินแล้วเขาก็หนีออกไปนี่มันจะเป็นยังไง เขาบอกเอาไว้ว่า เวลาเราเดินผ่านเวลาเรานั่งรถผ่านบ้านญาติโยมหรือว่าคฤหาสน์มันหอม จิตของพวกเหล่านี้มันจะหอม หอมเสร็จปั๊บนี่มันจะกระวนกระวายเลยมันอยากจะเข้าไปเสพเข้าไปสัมผัสสิ่งเหล่านั้น แต่ทีเนี้ย พอแต่มาเห็น วัดวาอารามพอแต่ไปเห็นเครื่องจักรมันเหม็น มันเหม็นเลยมันปวดหัวเวียนหน้าเลยมันไปนั่งเศร้าโศกเสียใจมัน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 ปวดหัวเวียนหน้า เขาเลยเรียกว่าจิตเนี่ยมันประทุษร้ายธรรม จิตมันไม่มีบุญกุศลคุ้มครองจิตมันรอแต่ว่าจะประทุษร้าย พอแต่ไปเห็นบ้านเห็นสถานที่ เห็นผู้หญิงให้ต่างๆโอ้โหมันหอมเลยมันหอมกลิ่นตัวมันหอม กลิ่นบ้านกลิ่นรถกลิ่นชื่อเสียงเกียรติยศมันหอมหวานไปเลยมันหอมแล้วพอมันหอมไปหอมมาแล้ว ใจมันมาอยู่กับเนื้อกับตัวพอมันมาอยู่กับเนื้อกับตัวขึ้นมาปั๊บมันก็เลยหนีกระเจิงไปเลย ก็เลยบางคนก็หนีออกไป พอหนีไปสักปั๊บก็เลยไปอยู่ทางโลกอันนี้คือลักษณะของการเดินทางออกไปสู่โลกีวิสัย มันก็จะอยู่ในสภาพสภาพอย่างนี้ มันจะไปทำลายทำลายระบบจิตใจก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลข้างเคียงมันแตกต่างกันยังไงเนี่ย เวลาเราอยู่ทางโลกก็ดีอยู่ทางธรรมก็ดีเนี่ย มันได้กำไรได้มันได้ผลประโยชน์แล้วว่ามันได้ผลตอบแทนหรือว่ามันได้ทุกข์ได้สุขยังไง อย่างกรณีที่คนสร้างบุญอยู่ตลอด อย่างเวลาเขาเขาจะจากโลกนี้ไปเนี่ยเขาจะหนึ่งเขาจะอิ่ม จิตใจของเขานี่จะอิ่มไม่กังวลกระวายแล้วแหละ มองคนนี้ก็อิ่มมองคนนี้ก็อิ่มมองคนนั่นก็อิ่มมองคนนี้ก็อิ่มทุกอย่างอิ่ม พอแต่ว่ามองใช้สายตาใช้ใช้จิตไปสัมผัสปั๊บมันจะอิ่มอยู่ตลอด พออิ่มขึ้นมาปั๊บพอถึงเวลาจะจากโลกนี้ไปปั๊บไปเป็นไปสู่โลกวิญญาณเนี่ยมันจะหลุดออกไปเลยเดินออกไป ไม่ต้องมานั่งร้องห่มร้องไห้แล้วแหละ อันนี้เขาเรียกว่าระบบของการสร้าง ระบบของจิตที่เป็นบุญ จิตจะไม่เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะไม่กังวลใดๆทั้งสิ้น อันนี้เขาเรียกว่าผลตอบแทนของตัวของตัวบุญ มันจะไปทำให้จิตนั้นมี มีมีพฤติกรรมในลักษณะเช่นนี้ ฉะนั้น เวลาคนสร้างบุญมากๆหรือว่าทำบุญอยู่ตลอดเวลาเนี่ยถ้าเขาจากโลกนี้ไปแล้วมักจะไม่ฝันถึงเขาหรอก ฝันยังไงก็ฝันไม่ได้ ต่อให้ลูกหลานฝันยังไงเขาก็ไม่เข้ามามาเข้าความฝัน เพราะว่าจิตมันจะอิ่ม จิตมันจะไม่สงสัยจิตมันจะไม่อาวรณ์ จิตมันจะไม่ตั้งค่าว่า คนนี้มีบุญกับเรา เรายังมีหนี้กรรมหนี้เวรกับคนนี้มันจะไม่มีมันจะล่างกันหมดสะอาดแล้วก็ไปเลย ยี่คราวนี้เนี่ยถ้าเขาจากโลกนี้ไป เขาไม่เขาไม่มาเขาไม่ไม่มาให้เราไม่ให้ ลูกหลานฝันหรอก มันจะเงียบไป บางคนก็ไม่บางคนอาจจะไปคิดสั้นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันไปตกนรกตายแล้วนี่มันไปเข้านรกหรือเปล่ามันไม่เห็นมาเข้าความฝันเราวะอย่างเงี้ย ไม่ใช่ มันเกิดเพราะว่า กุศลเนี่ยถ้ามันถึงที่สุดของกุศลจริงๆเนี่ย มันจะทำให้จิตนี้อิ่ม มองหน้าคนนั้นคนนี้เนี่ยมองแบบอิ่มมองแบบไม่จินตนาการมองแบบมีความสุข และก็มองแบบไม่อยาก ไม่อยากที่จะไปรับรู้เรื่องราวของใครคิดของใครนี่มันไม่อยากไปรับรู้แล้วแหละ มันถือว่าเออธรรมดาช่างหัวมัน และเวลาจากโลกนี้ไปก็ ไม่มาบีบคอคนนั่นไม่มาเข้าสิงคนนี้ และไม่มาขอคนนั่นคนนี้ว่ากินเป็ดกินไก่กินลาบกินวัวกินควายเนี่ยไม่มีแล้ว พวกเรานี้ก็จะไปเลยไปสู่โลกที่ โลกที่สวยงามเลย อันนี้คือลักษณะของคนมีบุญ แต่ทีนี้ลักษณะของคนที่ไม่ค่อยเอาบุญล่ะ ลักษณะของคนที่ไม่ค่อยเอาบุญนี่จะดูไม่ค่อยยาก หนึ่ง สติปัญญานี่จะขาดเป็นช่วงๆจะหลงหน้าลืมหลัง พอหลงไปหลงมาแล้วก็จะทำให้มันเหมือนก็คล้ายๆว่ามันจะสับสน สับสนหลงหน้าลืมหลัง ไอ้นี่ และอันที่สอง เราโลกวิญญาณทั้งหลายนี่เนี่ย เขาจะ เขาจะไม่ค่อยให้เกียรติเขาจะข่มเหง และเวลาจิตวิญญาณของผู้ที่จะจากโลกนี้ไปเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กับพญายมราช วันทั้งวันคืนทั้งคืนเนี่ยตีตะกัน เวลานอนขึ้นมาก็ครวญคราง ละล่ำละลักออกมาว่าจะมีแต่คนฆ่าบ้างคนแกงบ้าง คนมาพาไปนั่นไปนี่บ้างอยู่ตลอดเวลา ไอ้นั้นเขาบอกว่าจิตเนี่ย จิตมันยังมีภาระ แล้วจิตตัวนี้เนี่ยบอกมันมีภาระแต่ว่าจิตตัวนี้แหละมันมันได้ระยะเวลาการจากโลกนี้ไปแล้วแต่ว่าจิตมันยังมีความผูกพัน มันยังมีภาระ ยังมีความห่วง ยังมีความเสน่หาในในทุกสิ่งทุกอย่างอยู่อะ ทีนี้ แต่เบื้องหลังของจิตอันนี้เลย จะมีแต่เรื่องที่ เราไม่เคยฟัง จะมีแต่เรื่องที่ เขาจะเอาแต่เรื่องที่ไอ้มนุษย์ไม่พูดแหละมาพูดกัน โลกวิญญาณโลกความตายโลกหลังความตาย โลกละหกละเหิน โลกเดินไปในโลกวิญญาณบ้าง คือเอาแต่ไอ้เรื่องที่ว่าไม่มีในคัมภีร์เอามาเล่าให้เราฟัง เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าโลกวิญญาณ ทำไมเขาเล่าได้เขาไม่ได้บ้านะ แต่เขาบอกเอาไว้ว่า จิตของคนเราเนี่ย จิตของคนห่วงก็อย่างหนึ่ง จิตของคนไม่ห่วงก็อย่างหนึ่ง จิตของคนมีบุญก็อย่างหนึ่งจิตของคนไม่มีบุญก็อย่างหนึ่งมันจะมีสภาพไม่เหมือนกัน แล้วการจะจากไปของกองสังขารเนี่ย มันก็ไปแบบคนละมิติเลยมันไปคนละฐานะเลย ทีนี้การสร้างบุญกุศลนี่นะในแต่ละครั้งเนี่ย เราสร้างบุญกุศลในแต่ละครั้งเนี่ย มันมีเหตุผลสามประการด้วยกัน คือประการที่หนึ่ง ทำให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมีความเย็น ทีนี้เจ้ากรรมนายเวรคืออะไรล่ะ คือเจ้ากรรมนายเวรก็คือหมายความว่า อย่างเรากินเป็ดกินไก่กินอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด กินปลากินอะไรต่างๆ เขาอุปมาให้ฟังว่า อย่างสมมันมีอย่างมันมีบางคนเนี่ยเขาบอกไว้ว่า อย่างเราไปเจอไปเขาเรียกว่ามันมีคนมันมีคนไปเก็บศพเนี่ย ขโมยแหวนไปนี่มันก็ไปตามนะ อ่าขโมยนาฬิกาศพไปมันก็ไปตามนะ ขโมยนั่นขโมยนี่ไปเสื้อผงเสื้อผ้ามันไปตามนะ เขาเรียกว่าเจตพูดมันไปตามแต่มันไม่ใช่วิญญาณ เจตพูดคือความรู้สึกแห่งความผูกพัน ใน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 ทรัพย์สินในสินทรัพย์ที่มันติดร่างกายมันเจตพูดมันจะไปอยู่ทุกคนทุกแห่ง และมันไปได้ยังไงอ่ะมันไปคนละต่างจังหวัดมันไปตามได้ยังไงมันไปเจอได้ยังไง ก็มันไปเจอเพราะว่าธาตุรู้ที่มันเคยมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยวิญญาณมันจะไปของมันเองเขาเรียกว่าเจตพูด อาศัยความรู้สึกนี้ไปหา ทีนี้วิญญาณของเราเนี่ยเจตเขาเรียกว่าเจตสิกเนี่ยมันต้องร้อยกว่ายี่สิบกว่าดวงนู่นนะมันสามารถไปพร้อมกันหมดเลย อ่ามันไปพร้อมกันหมดเขาเรียกว่าเจตพูด ฉะนั้นเราสร้างบุญเนี่ยก้าวแรกเนี่ยมันจะนำไปดับวิญญาณ ซึ่ง เราเคยมีภพมีชาติกับเขาเลยเคยมีบุญสัมพันธ์กัน มีบุญเขาเรียกว่ามีบุญเกื้อหนุนกัน เราอยู่ได้เพราะว่าเราต้องเราต้องอาศัยร่างกายเหล่านี้เหล่านี้มาเกื้อหนุนร่างกายถึงอยู่ได้ อันนี้ก็เป็นเหตุ เราทำให้วิญญาณเกิดความเย็น นี่เราสร้างบุญกุศล ข้อที่สอง เราทำให้คำว่าติฉินนินทานั้นเนี่ย ถูกละลานถูกลบเลือนลงไปโดยไม่มีพันธสัญญาในคู่วิบากทั้งหลาย อุปมามันเหมือนกับคล้ายๆว่า เราล่างหนี้ล่างสินล่างกรรมล่างเวรได้แล้วเขาก็ไม่มาเขาก็ไม่มาตามเวรตามกรรมเรา อันนี้เขาก็เรียกว่าข้อที่สอง แล้วข้อที่สาม กุศลของพุทธศาสนา กุศลที่สร้างกับพุทธศาสนา ดำรงเอาไว้ซึ่ง ทำถึงเขาเรียกว่าธรรมแห่ง ห้าพัน ปีอ่ะ จะเป็นสักขีพยานยืนยันว่า มันเป็นอมตะ แห่งบุญกุศล ครูบาอาจารย์ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบบำพงบำเพ็ญอะไรต่างๆ เขาไหว้พระสวดมนต์เขาแผ่เมตตาในส่วนนั้นสร้างบุญในส่วนนั้นบุญมันก็ยังมาถึงเราได้ อันนั้นคือเขาเรียกว่าอำนาจของบุญ ที่บุญอันนี้เนี่ยจิตมันก็จะไปรวมอยู่กันกับอานิสงส์ เขาบอกว่าเราหนึ่งเนี่ย พอเราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีวิญญาณอยู่สองดวงเขาเรียกว่าหนึ่งรูปธรรมกับนามธรรม มันจะมันก็จะวิ่งไปรวมกันอยู่กับอานิสงส์ อานิสงส์ของบุญ อานิสงส์ของบุญนี้ก็จะไปทำหน้าที่ในการสร้าง เขาเรียกว่าวัฏฏะสงสารขึ้นมาใหม่ ก่อนนี้ข้าเกิดตรงนี้ ทีนี้ไอ้บุญกุศลตัวนี้มันก็จะไปสร้างวัฏฏะสงสารขึ้นมาใหม่ เพื่อรองรับจิตที่เป็นกุศล เขาก็เลยบอกว่า กุศลพาไปบุญบารมีพาไปพาไปจุติ แต่มันก็จะไปสองอย่าง หนึ่ง เขาบอกว่ารูปธรรมกับนามธรรม ก็จะพาไป ก็ไปรวมอยู่กับกุศล พอไปรวมอยู่กับกุศลเสร็จปั๊บอีกคราวนี้เขาก็ไปสร้างวัฏฏะสงสารเนี่ยเขาเรียกไปสร้างวัฏฏะขึ้นมาใหม่เขาไม่เรียกว่าสงสารหรอก เขาจะเรียกว่าไปสร้างวัฏฏะขึ้นมาใหม่ แล้วก็ วัฏฏะอันนี้ก็จะทำหน้าที่ผลักดันเราให้ไปเกิด ทีนี้กุศลของเรามันดีดีดีขึ้นมาเราก็ไปเกิด ไปเกิดปั๊บเราก็ไปเสวยบุญกุศลของเรา แต่คำว่าเสวยบุญเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าสัมมาทิฏฐิ บุญนี่มันจะมีอยู่สัมมาทิฏฐิ คือไปเกิดอยู่ในบุญแต่สามารถ ทำบุญให้เป็นประโยชน์ได้ ไปเกิดอยู่ในกองบุญแต่ว่าพัฒนาบุญนั้นให้มีประโยชน์ ต่อภพต่อชาติไปอีก อันนั้นเขาเรียกว่าคนมีบุญ